สวัสดีครับ ก็คือวันนี้เราจะมาชุบชีวิต
แล้วก็เนื้อเปื่อย
นี่กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น
เคี่ยวจากกระดูกวัวจนได้แบบ โอ้โห สีเหลืองทอง รสกลมกล่อม เมนูธรรมดา 50 พิเศษ 60 คุณ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ราคาชามธรรมดา 50 นี่ถือว่าราคาดีมาก
ใช่ เพราะปกติอ่ะ อย่างน้อยมันมี 60 70 ขึ้นอ่ะ
แน่นอนในยุคเนี้ย เอาพูดตรงๆ แต่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเริ่มต้นที่ 50 บาทนะ
ก็คืออันนี้
พิเศษ
นี่
จัมโบ้ 70
แต่ว่า
คุณขา
ปุ่มมันล็อกอะ
สามารถ ถ้าเกิดติดใจลูกชิ้นนะ ซื้อลูกชิ้นเนื้อกลับบ้านได้เลย กิโลนึงเนี่ย 400 บาท
ส่วนใหญ่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาจะมีทีเด็ดที่ลูกชิ้นเนื้อ
เพราะว่านี่เขาทำเอง เป็นสูตรลูกชิ้นเนื้อทำเอง
ครับ
แต่สำหรับใคร
เอ้ย ตะกี้ปู่มากวนนะครับ
ได้นะคะ
ผมไม่ต้องไปสนใจอะไร มาเริ่มกันเลย เริ่มทำการแกะ
นี่เป็นสูตร 20 ปี
ฟิตจัดอะ
เลือกนะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยากทานก๋วยเตี๋ยว
กลับมาทำ YouTube อีกครั้ง
ได้เหมือนกัน ใครจะ
เพราะว่าเจมีไนน์ต้อง
ไปลองที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ช่วยทำกันหน่อยนะ ช่วยตามกันหน่อยนะ เจมีไนน์
ถึง 4 โมงเย็นเลยจ้า มหาสาร
มีอะไรเสียหายตรงไหนหรือเปล่า ไม่มี โอเค งั้นใส่ถ่านกลับ
ทำเองแบบตะโกน
ใช่แล้วอ่ะ อีกสักเตี๋ยวแล้วกัน
จ้า
เย็นตาโฟจัดให้ที่จังหวัด
แต่ว่าปุ่มอันนี้ใช้งานได้อยู่นะ
เย็นตาโฟเจ้าเด็ด ถึงแม้ว่าจะอยู่ถึงลำปางแต่ก็มีเย็น
แต่ว่าอันเนี้ย
ซีฟู้ดนะครับ
ล็อก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ร้านเจ๊ลอมครับ เป็นร้านเย็นตาโฟ
ไปเร็ว
ซีฟู้ด พูดง่ายๆ เย็นตาโฟทะเลเจ้าเด็ด